ต่อสายน้องเดียวเลยนะ
ต่อไปเลยต่อไป
เกิดเหตุถนนยุบตัวเป็นหลุมกว้างประมาณ 1 เมตรภายในซอยสุขุมวิท 31 ทำให้รถรับส่งนักเรียนตกลงไป แต่เป็นรถเปล่าทำให้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เกิดฝนตกหนักพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจากอิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนพื้นที่เสี่ยงในภาคเหนือ 6 จังหวัดให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในระยะ 1-2 วันนี้
มีสายหนึ่งนะคะพี่ก้อย
รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงลงพื้นที่ประสานนโยบายสื่อการปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นครั้งแรกหลังรัฐบาลตั้งสปกจชตในกรุงเทพมหานคร
ปล่อยเสียงครับ
พ่อคำและมะลิคืนทำบุญแต่เช้าตรู่ส่งจิตถึงลูกชายให้ผ่านเข้าสู่รอบชิงเหรียญทองพร้อมเผยที่มาของชื่อแก้วไพลินเป็นบุตรที่ขอจากพระแก้วมรกต
5 ไปต่อมา ยก3 2
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทย พีบีเอส วันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2555 ดิฉันพิญญาภา คล่องพยาบาลและคุณปริมาโชติค่ะ ในช่วงนี้ที่มีฝนตกหนักทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ทางผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็บอกว่าเกิดตามฤดูกาลที่มีร่องมรสุมพาดผ่านเท่านั้นนะคะ ประเทศไทยยังไม่ได้รับผลกระทบจากพายุต่างๆที่ก่อตัวในระยะนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในพื้นที่ 5 จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังน้ำป่าดินโคลนถล่มก็ได้แก่พื้นที่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา น่านและเพชรบูรณ์นะคะ ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่แม่น้ำโขงตอนนี้ที่มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ตอนนี้จังหวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงยังไม่ได้รับอันตรายใดๆนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นกันค่ะ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยา